รถกอล์ฟไฟฟ้าดัดแปลงสำหรับบรรทุกสินค้าและขนส่ง ถูกออกแบบและดัดแปลงใหม่ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ตู้ถูกออกแบบอย่างแข็งแรงและได้มาตรฐาน ตู้บรรทุกขนาดใหญ่ รองรับการใช้งานที่หลากหลายอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับงานขนส่งในโรงแรมรีสอร์ทโรงงานหรือชุมชน สำหรับงานคลังสินค้า ช่วยขนย้ายอุปกรณ์และสินค้าในโรงงานได้อย่างคล่องตัว สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ เก้า สาม สี่
A I solution.